วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมก๊อฟมันตสยามครับ
สวัสดีค่ะ เป่ามีตังค่ะ
ครับ ก็กลับมาพบกับรายการมันตสยามครับน้องเป่า
จ้ะ
ต้องบอกก่อนว่ากระแสอาทิตย์ที่แล้ว โอ้โห แรงมากครับ
ใช่แล้ว
ดังไม่รู้จะกระแสแรงตั้งแต่เปิดรายการมาเนี่ยแรงที่สุดนะครับก็ไม่แปลกใจ
ถูกต้อง ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเป็นรูปหล่อของท่านอาจารย์แขกเองนะครับ แต่ต้องบอกก่อน ใครคิดว่าสัปดาห์ที่แล้วมันฮอตแรงสัปดาห์นี้อาจจะแรงยิ่งกว่านั้นก็ได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นอะไรนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ เราไปพบอาจารย์แขกลือเสาะได้เลยครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตสยามครับ
ครับ
ในเทปนี้เราก็กลับมาพบกับรายการมันตสยามอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่อง
ครับ
ฮู
อืม
ฮูในวันนี้นี่เป็นฮูที่เรียกว่าฮู กุมารเทพฟ้าดิน
กุมารเทพฟ้าดิน
ในวิชาเหมาซานเนี่ยเชื่อว่า กุมารเทพองค์เนี้ยเป็นกุมารเทพที่กำเนิด ขึ้นมาพร้อมกับโลก ก็คือเป็นเทพที่พลังงานนอกโลกหรือพลังงานกลุ่มดาวภายนอกส่งผล ทำให้เกิดโลกขึ้นมา โลกของเราเนี่ยในวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานบอกว่า มีเด็กสองคนก็คือเด็กชายกับเด็กหญิง แต่เด็กชายเนี่ยเกิดก่อนเด็กหญิงก็คือกุมารเทพผู้ชายเกิดก่อนกุมารเทพผู้หญิง ในวิชาระบบฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานเนี่ยให้ความสำคัญกับกุมารเทพหรือเทพเด็กองค์นี้มากกว่าเทพผู้หญิง เนื่องจากว่าเทพเด็กเนี่ยเป็นพลังงานแห่งความ ความสว่างเป็นพลังงานของด้านหยางเป็นพลังงานของการเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยในวิชาระบบเหมาซานเนี่ย ก็เลยมีความเชื่อว่า กุมารเทพฟ้าดินผู้ชายเนี่ย มีผลกับพลังงานชีวิตคนเป็นมากกว่ากุมารเทพผู้หญิง อ่าก็คือว่าในที่นี้นี่อาจจะสับสนนิดนึงแต่พยายามฟังให้เข้าใจไว้แล้วกันฟังแล้วก็ทำความเข้าใจไป เหมาซานเนี่ยเชื่อว่าอีกครั้งหนึ่งนะเหมาซานเนี่ยเชื่อว่าโลกที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดมาพร้อมกับกุมารเทพองค์นี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกุมารเทพองค์นี้ก็เปรียบเสมือนกับมีพลังงานของโลกทั้งใบ
ค่ะ
อืม
อ่าเอาไว้ในตัวเองหรืออาจจะพูดอีกอย่างว่าโลกทั้งใบเนี่ยอาศัยพลังงานของเทพเด็กองค์นี้ในการดำรงหรือคงอยู่ ในวิชาเหมาซานเชื่อว่าใครที่อยู่สัมพันธ์กับกุมารเทพฟ้าดิน อ่า องค์เนี้ยที่เป็นเทพผู้ชายเนี่ย ก็จะ ก็จะได้จังหวะได้โอกาสและก็ได้พลังปานชีวิตของโลกมากกว่าคนอื่น ในวิชาเหมาซานในสมัยอดีตที่ใช้ในระบบของจักรพรรดิเนี่ย จะมีการใช้สัญลักษณ์ อ่า สัญลักษณ์ตัว ตัว ตัวแทนของเทพองค์นี้ เพียงใช้เพียงแค่สัญลักษณ์เท่านั้นนะ ตัวแทนของเทพองค์นี้ ไว้กับของที่เป็นพลังงานหยาง หรือพลังงานแห่งความเคลื่อนไหว หรือพลังงานแห่งการเจริญเติบโตทุกชนิด แม้กระทั่งบัลลังก์ของฮ่องเต้เนี่ย ก็ยังมีรูปลักษณ์ลายสลักซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเทพองค์นี้อยู่ที่บัลลังก์เช่นกัน เขาเชื่อว่าแม้กระทั่งสัญลักษณ์หนึ่งสัญลักษณ์ใดของเทพองค์เนี้ยไปอยู่กับผู้หนึ่งผู้ใดก็จะเป็นจุดศูนย์รวมแห่งพลังงานของโลกทั้งใบ หรือสามารถทำอะไรก็ได้กับโลกใบนี้ หรือจะพูดให้เข้าใจอีกอย่างว่า สามารถบังคับแล้วก็ใช้พลังงานของโลกทั้งใบได้
อืม
อันนี้ถือเป็นวิชาชั้นสูงของระบบของระบบเหมาซานที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ในสมัยอดีต เราจะเห็นว่าตัวอาจารย์แขกเนี่ยไม่ค่อยออกฮูกุมารเทพสักเท่าไหร่
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าการที่ใช้ฮูกุมารเทพหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะมีผลกับฟ้าดินหนึ่งครั้งเหมือนกัน
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเป็นข้อจำกัดของการออกฮูกุมารเทพ แต่ด้วยสภาวะปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า มีปัญหาเรื่องเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากเรื่องท้องแล้วก็ลามไปถึงกันมีปัญหาเรื่องโรคระบาด อาจารย์แขกเคยทำนายโรคระบาดเอาไว้ก่อนล่วงหน้าคนทั้งโลกนะ ไปดูได้ในคลิปย้อนหลังก่อนที่มีโรคระบาดเป็นเกือบแปดเดือน
อืม
เนื่องจากว่าเราอาศัยการดูพลังงานของเทพองค์นี้แหละ คือเทพกุมารเทพองค์นี้ กุมารเทพองค์นี้มีมีการเปลี่ยนแปลงสภาวะตัวเอง หรืออาจจะพูดว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงสภาวะตัวเอง คือโลกมีพลังงานยังไงเทพองค์นี้ก็มีพลังงานอย่างนั้น หรือ พลังงานของเทพองค์นี้มียังไงโลกก็จะมีอย่างนั้น เพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงของโลกก็เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงของพลังงานเทพองค์นี้ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่สืบทอดอยู่ในบรรพชนก็คือ กุมารเทพ
ค่ะ
บอกถึงความเป็นมาเป็นไปของกุมารเทพ หรืออาจจะบอกว่าบอกถึงความเป็นมาเป็นไปของโลกเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกุมารเทพองค์นี้มีการเปลี่ยนแปลงสภาวะตัวเองในช่วงคีสามายันก็คือในช่วงกึ่ง ของของการเวียนเวียนรอบแห่งดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ดวงหนึ่งในวิชาเหมาซาน ซึ่งเชื่อว่าการการหมุนรอบของดาวเคราะห์ดวงนี้มันจะทำให้พลังงานหยินเป็นหยางหยางเป็นหยินอยู่ในสภาวะช่วงกึ่งหนึ่งเลยอยู่ประมาณหกปี การที่เราบอกว่ามีสภาวะอยู่อย่างนี้ประมาณหกปีเนี่ยเรากำลังจะบอกว่าแน่ๆคุณจะต้องเจอกับสภาวะโควิด สิบเก้า นานถึงหกปี
อืม
อ่าซึ่งผ่านมาได้แค่สองปีกว่าๆเท่านั้น
สองปีใช่
อืม
อ่ามันยังเหลือมันยังเหลืออีกหลายปีแต่การเปลี่ยนแปลงของสภาวะอ่าเทพองค์นี้หรือโลกโลกที่กำลังเปลี่ยนไปในการเปลี่ยนแปลงของขั้วสนามแม่เหล็กเนี่ย
ค่ะ
กำลังจะบอกว่า โลกเนี่ยก็มีการวิวัฒนาการตัวเองโรคระบาดก็มีการวิวัฒนาการตัวเองเหมือนกัน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าโรคระบาดมีการพัฒนาสายพันธุ์ไปอยู่ตลอดเวลาอย่างไม่หยุดหย่อนเพราะว่าเกิดสภาวะของพลังงานที่มีการหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา เราเห็นถึงจุดนี้แหละจากโควิด สิบเก้า สถานการณ์ที่ทุกคนเจอ กับสภาวะเศรษฐกิจที่สถานการณ์ที่ทุกคนเจอเหมือนกันบางคนเนี่ยเศรษฐกิจเป็นแบบนี้บางคนกลับดีพุ่งปี๊ดมาก
อ่าใช่
อืม
แต่บางคนแต่ส่วนส่วนส่วนมากเนี่ยจะแย่
ใช่ อืม
ค่ะ
ด้วยเหตุผลที่ว่าส่วนมากจะแย่เนี่ยก็เกิดมาจากว่า ตัวเองเนี่ยคอยตามฟ้าอยู่ตลอดเวลาคือดีอยู่ตลอดเวลาส่วนก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เคยแย่แต่พอมาช่วงนี้กลับพุ่งปี๊ดตาลปัตรกลับกันมันก็เลยบ่งบอกว่าสภาวะเปลี่ยนจากหยินเป็นหยางจากหยางเป็นหยินจากคนจนเนี่ยก็อาจจะเป็นคนรวยได้อาจคนที่เป็นคนรวยก็อาจจะแย่ได้
ค่ะ
อาจจะเจอสภาวะต่างๆได้ มันมีเคล็ดลับไม้เด็ดของเหมาซานที่ว่า อย่างที่บอกเมื่อตอนที่แรกว่าแม้กระทั่งในสมัยอดีตฮ่องเต้เนี่ยก็ยังเอาสัญลักษณ์ของเทพองค์นี้ไว้ที่บัลลังก์ไว้ที่นอนไว้ที่บรรทมไว้ที่ทางเดินไว้ที่เมืองไว้ที่จัตุรัสต่างๆมากมายให้เปรียบเสมือนกับว่าเมืองทั้งเมืองสถานที่ทั้งสถานที่ห้องนอนทั้งหมดหรือบ้านทั้งหลังเนี่ย
บัลลังก์
มีพลังงานดุจเดียวกันกับเทพกุมารกุมารเทพองค์นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยสร้างฮูอันนี้ขึ้นมาที่จริงเราทำมานานแล้วนะ
ค่ะ
ทำมาประมาณสักเกือบสองปีแล้วด้วย กับฮูอันนี้เราเคยออกฮูเล็กไปแล้วด้วยครั้งหนึ่งในรายกลุ่มแต่ก็ไม่เคยออกในในในรายการ
ในรายการ
อ่าแต่วันเนี้ย เราจะมาออกในรายการในเทปในฮูใหญ่เพราะว่าเราเห็นว่ามันตรงกับสภาวะปัจจุบันที่ทุกคนต้องการพลังงานของโลกทั้งใบที่อาจจะเหลือเพียงเล็กน้อยหรืออาจจะผันแปรไปเป็นจำนวนมากมันขึ้นอยู่กับดวงของคนแต่ละคน แต่การที่เรามีฮูกุมารเทพติดตัวเนี่ย มันบ่งบอกว่าเราจะได้พลังจากโลกทั้งโลกเราจะรู้จังหวะและโอกาสของโลกก่อนคนทุกคน เพราะฉะนั้นฮูกุมารเทพอันเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นฮู ที่เรามองว่าทุกคนที่เป็นสมาชิกรายการบริษัทสยามเนี่ยมีไว้ดีกว่าไม่มี หรืออาจจะพูดว่าคนที่มีเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ชิงชัยหรือได้เปรียบมากกว่าคนที่ไม่มี
ค่ะ
เราก็เลยเห็นจุดนี้แหละเราก็เลยได้รัดวัตถุมงคลทุกชนิดออกมาด้วยการที่ว่าเราบังคับว่าให้ออกฮูกุมารเทพช่วงนี้ในเวลต่อจาก วันนี้เลย
อืมออก
อืม
ก็คืออัดปุ๊บก็คือออก
ก่อนเลย
ออกเลย
เลยเพราะว่ามันจะมีปัญหาจากสภาวะเศรษฐกิจและโรคระบาดแม้กระทั่งวันที่เราอัดรายการอยู่นี่ก็ก็มีปัญหาเกี่ยวกับ
อืม
การระเบิด
ค่ะ
อืม
ที่จังหวัดสมุทรปราการ
ใช่ใช่
ซึ่งนี่แหละมันคือจุดพลังงานที่แปรเปลี่ยนไป หรืออาจจะบอกว่านี่แหละคือจุดพลังงานของโลกทั้งใบที่มันส่งเสริม บางคนบอกเฮ้ยนี่มันแค่สมุทรปราการเอา
อืม
เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นหรือเปล่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ฮูเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นในเรื่องนี้ แต่เรากำลังจะบอกว่าอะไรในยุคนี้มันก็เกิดขึ้นได้หมดแหละ
เอออะไรก็เกิดขึ้นได้อืม
อ่ากับสภาวะของโลกปัจจุบัน คนที่มีฮูเนี่ยมันก็จะได้เปรียบมากกว่าคนไม่มีฮูในรายการวัฒสยามเนี่ยเป็นอะไรที่สมาชิกถามหาพอฮูหายไปสักสองสามอาทิตย์เนี่ยจะโดนถามหาอาจารย์ไม่มีฮูใหม่เหรออาจารย์ไม่มีจริงๆแล้วฮูเรามีเยอะมาก
ค่ะ
แต่เราจะเลือกจังหวะและโอกาสในการออกฮูให้ตรงกับสมาชิกมากกว่าฮูนี้ถามว่าเราจะใช้ยังไงถ้าเราพกติดตัวเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่าเราจะได้จังหวะและโอกาสของโลกทั้งใบแต่ถ้าเราจะทำเลียนแบบฮ่องเต้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกโดยการที่เอาฮูเนี่ยไปติดไว้ในบ้านส่วนตำแหน่งไหนของบ้านล่ะที่เราควรจะติดฮูนี่จริงๆติดตรงไหนก็ได้เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของโลกทั้งใบ
อืม
โลกบ้านก็อยู่ในโลกอยู่แล้วก็คือบ้านก็อยู่ในพื้นที่ของ
ของโลก
โลกทั้งใบอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
แต่คราวนี้เราต้องการให้เจาะจงหาเราเราก็ควรจะต้องให้อยู่ใกล้เราที่สุดอาจจะเป็นเตียงนอนโต๊ะทำงานหรือสถานที่ที่เรานั่งบ่อยๆอะไรแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราเอามาใช้กับตัวเราโดยตรงจะดีกว่าเอาไปใช้กับส่วนรวมเช่นระบุเจาะจงเลยว่าให้ฮูที่ส่งพลังงานหาใครมากที่สุดอะไรประมาณแบบนี้ยกตัวอย่างอย่างถ้าเป็นในท็อปอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นในท็อปที่ทำทำขนมขายหน้าร้าน
โมจิอืมครับ
หน้าร้านก็ควรจะมีฮูนี้ด้วยอ่า
อืม
ถ้าร้านเป็นจำนวนจะขนาดกว้างอาจจะไว้กึ่งกลางร้านเลย
อืมอืม
ตรงกลางร้าน
ถ้ามีหลายสาขาก็ต้องติดตามสาขาอย่างนี้เลย
ก็ต้องติดทุกสาขา
เพราะ
อืม
เนี่ยกำลังจะบอกว่าต้องติดทุกสาขาแต่เจ้าท็อปเนี่ยถ้าต้องการให้อ่าพลังงานส่งเสริมตัวเองในบ้านด้วยก็ต้องติดในห้องนอนด้วย
เป็นการ อ่ะ
อ
อืมเพืราะมันจุด
อ่า
ม
ศูนย์รวมพลังงานใช่ไหมคะฮูนี้
มันเป็นจุดที่รูดึงพลังงานมารวม
ดึงพลังงาน
อืมอืม
กันได้และก็ดังเอาพลังงานตัวเองกระจายไปหาคนอื่นด้วย
อืม
มันเป็นฮูค่ายคาถาของเหมาซานที่ว่าด้วยเรื่องการฝังพลังงานฮูเนี่ยฝังยังไงคนที่มันมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะได้รับพลังงานจากสมมติถ้าเราติดฮูนี่ในในร้านเจ้าท็อป
อืม
ค่ะ
ขายโมจิถ้าเจ้าท็อปคนมาซื้อโมจิเจ้าท็อปไปกิน
อืม
มันก็จะซื้อแต่ร้านเจ้าท็อปนี่แหละ
อ๋อติดใจยังไง
อ่าก็คือ
อืม
ก็ต้องกลับมาซื้ออีก
มันจะไม่ไปไหนเลยมันก็จะซื้อแต่ร้านเจ้าท็อปอย่างนี้แหละแล้วก็คือว่าคนที่ทำอาชีพอะไรเนี่ยทำทำอยู่แล้วก็เอาไปไว้เนี่ยสมมติเอ่อหน้ากาเนี่ย
อืมอืม อืมอืม อืม
จะทำยาบริษัทยาเนี่ย
อืม
เอามาติดไว้ในบริษัทตัวเองอ่าเวลาเวลามีคนมาใช้บริการแล้วปุ๊บอ่ามันก็จะไม่เปลี่ยนไปใช้คนอื่นแล้วมันก็จะใช้แต่เราอย่างเดียว
อืม อืม
มัน
ฮูนี้อ่านิดนึงค่ะอาจารย์ฮูนี้จำเป็นจะต้องให้คนมองเห็นไหมคะเพราะว่าอ่า
อ่า ไม่จำเป็น
อาทิเช่นอย่างของน้องเบียร์ค่ะสามารถติดหลังโลโก้ของบริษัทได้ไหมคะ
อ่าถ้าเป็นเจ้าเบียร์เนี่ยถ้าเป็นเจ้าเบียร์นี่อ่ามันว่าด้วยเรื่องความสวยความงาม
ใช่แล้วเป็นคลินิก
อ่าฮูเนี่ยมันมันจะเหมาะกับการมองเห็นมากกว่ามองไม่เห็น
อื
เพราะฉะนั้นติดให้
อืม
ม
คนเห็นดีกว่าในในโถงต้อนรับด้านหน้าหรือเคาน์เตอร์ด้านหน้าให้เห็นชัดๆเลยอ่าเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย
ดีกว่า ค่ะ
อ่ามันก็จะมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกไม่ไปไหนและหนำซ้ำเนี่ยมันจะดึงพลังงานที่อยู่รายรอบ
อืม
อ่าของบริเวณสถานที่ตั้งทั้งหมดเข้าหาเลย
อืม
เราก็จะบอกว่าถ้าใครได้ไปเนี่ยแต่แต่ครูนั้นต้องอยู่กับเราด้วยนะ เราไม่สามารถจะมุดอันเนี้ยเอาผูผืนนี้
ครับ
ที่ออกในรายการแล้วก๊อปรูป
อืม
แล้วมาพกติดเรานี้ใช้ไม่ได้
อ๋อ อ่าฮะ
อ๋อต้องพกทั้งผืน
แต่เราสามารถเอาสมมติถ้าเรามีหูอันเนี้ยอยู่ผืนหนึ่ง
อืม
อ่าแล้วเราติดไว้ที่บ้าน
อืม
แล้วเราเอาหูเนี่ยไปเป็นโลโก้ในรายการเป็นโลโก้ในคือเป็นฉากหลังหรือเป็นรูปภาพ
อ่าอ่าอ่า
อยู่ใน สิ่งที่เราทำต่างๆเนี่ย
อืม
มันก็จะมีพลังงานดุจเดียวกันเพราะว่าในนั้นมันจะมีสัญลักษณ์ของเลขตัวเดียวกับเราที่เรามีอยู่ในหูแต่
อืม
ค่ะ
เราไม่สามารถก๊อปรูปหูอันเนี้ยไปใช้โดยพลการได้ซึ่งก๊อปไปก็ไม่มีผลถ้าเราไม่มีหูเป็นตัวเหนี่ยวนำ
อืม
คือไม่สามารถไปกรอบรูปแล้วก็ไปติดตามสาขาอื่นได้
ค่ะ
ใช่อ่าแล้วก็ไม่
อ่า
ไม่สามารถเอาไปเอารูปของคนอื่นมามาใช้ได้ด้วยนะแต่คือต้องเป็นรูปที่เราต้องเราใช้เอง
อ่า แต่ถ้าสมมติว่าผมติดอยู่ข้างหลังแล้วผมไลฟ์สดอย่างเงี้ยใช้ได้เนี่ยอ่าอย่างเงี้ย
อ่าใช้ได้หรือเอาไปใส่ไว้ใน โปรไฟล์ตัวเอง
อ๋อ
อ่าเป็น
ทำเป็นโลโก้ขึ้นมาก็ได้
คือเราก็
โลโก้ขึ้นหน้า
ใช่ไหม
แนะนำว่าใครที่เล่นเฟซทำ
จอ
อืม
ค่ะ
หน้าร้าน Facebook ออนไลน์พวกเนี้ย
อืมอืม
ไอ้รูปโลไอ้รูปโปรไฟล์ตัวเองเนี่ยควรจะถ่ายแล้วติดฮูนี้ด้วย
คือถ่ายผมให้มีติดคูไว้ด้วยในตัวอ่าโอเคโอเค
อ่าให้ติดฮูผืนนี้ไปด้วยอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของเรื่องเรื่องนั้นในเรื่องโลกออนไลน์ได้
อื
อ่าอะไรประมาณแบบนี้
ม อืม
อ่านั่นนั่นเรียกคือข้อดีของฮูกุมารเทพ
อืม
อ่าของ ของในอาทิตย์นี้ก็คือฮูกุมารเทพฟ้าดิน
ครับ
อย่างที่เราบอกตั้งแต่ทีแรกว่าฮูองค์นี้เป็นฮูที่ตั้งฟ้าดิน
อืม
หรือเกิดมาพร้อมกับโลก
อืม
สำคัญที่สุดคือเนเหนี่ยวนำพลังงานหยางหรือพลังงานสิ่งมีชีวิตเข้าหา ทุกชนิด คนที่เลี้ยงสัตว์และเป็นโรคระบาดเขาเชื่อว่าเทพองค์เนี้ยไม่มีพลัง อ่าก็คือเกิดโรคระบาดไก่ตายบัดนกอะไรพวกเนี้ยเขาเชื่อว่าเทพองค์เนี้ยไม่มีพลังก็เปรียบเสมือนช่วงเนี้ยซึ่งเทพองค์เนี้ยเป็นช่วงที่กลับพลังงานมันก็เลยทำให้เกิดโรคระบาดพลังงานนี่จะกลับทุกร้อยหนึ่งปี
ค่ะ
อื
อ่า
อืม
ม
พลังงานของของดาวดวงเนี้ยจะครบรอบวงวงวงโคจรเนี่ยทุกร้อยหนึ่งปีเราจะเห็นว่าทุกหนึ่งร้อยปีโดยประมาณเนี่ย จะเกิดโรคระบาดใหญ่ๆครั้งหนึ่งของโลกเสมอ
อืมอืมอืม
อ่าก็คือพลังงานของเทพองค์นี้มีการกลับขั้วของพลังงานสนามแม่เหล็ก
อื
อ่าก็เลยทำให้เกิดเรื่องต่างๆและเราจะเห็นว่าในช่วงวงรอบหนึ่งร้อยปีเนี่ยก็จะเกิดอัศวินหรือจะเกิดคนมีอำนาจหรือจะเกิดคนที่เป็น
ม
ฮีโร่
ขึ้นมาใหม่
ศูนย์รวมของคนที่เป็นใหญ่ๆโตๆเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นมาใหม่เสมอเหมือนกัน
อืม
นะขึ้นมาขึ้นมาแบบตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ ไม่อยากพลาดจังหวะและโอกาสของยุคนี้
อืม
ไม่อยากพลาดจังหวะและโอกาสของสถานการณ์ที่ย่ำแย่แบบนี้ว่าเราจะมีช่องรอดยังไงเราจะมีช่องทางเอาตัวรอดยังไงหรือเราจะเอาอะไรจุดไหนเป็นตัวรอดเนี่ยเราแนะนำว่าให้ใช้ฮูกุมารเทพฟ้าดินนี้เลย พกติดตัวก็ได้ไว้ที่บ้านก็ได้หรือจะทั้งพกไว้พกก็ได้ทั้งติดตัวไว้ที่บ้านก็ได้ได้หมดเหมือนกัน
อืมอืม
อันนี้นี่เราได้ทำด้วยการที่มันเป็นฮูชุดใหญ่ อ่ามันเป็นฮูชุดใหญ่คำว่าชุดใหญ่ในที่นี้คือมันเป็นฮูอยู่ในฮูของที่เรียกว่าฮูค่ายคาถา
เพราะเป็นสีม่วง
อ่าเราก็ถือว่ามันเป็นชุดใหญ่มันก็เลยลงตาประทับแบบเต็มที่เป็น
ใช่
อืม
อืม
นำฤกษ์ทุกผืน
อืม
ค่ะ
อ่าเป็นนำฤกษ์ทุกผืนก็คือมีตาประทับ ฟ้าดินแปดทิศ
อืม
แล้วก็ตาเหมาซาน
เมาศาสตร์
แล้วก็ลงประทับสัญญาเลือดโดยโดยเราทุกผืน
สัญญาเลือดอืม ครับ
ซึ่งปกติเนี่ย หูประเภทเนี้ยก็
สองพัน
สองพัน เป็นขั้นต่ำด้วยแต่ว่าด้วยเรื่องสถานการณ์ณปัจจุบัน
อืม ครับ อืม
แล้วก็ สมาชิกเนี่ยก็เราอยากให้สมาชิกได้รอดมากกว่า
อืม
เราอยากให้สมาชิกเนี่ยรอดอยู่รอดปลอดภัยมากกว่าแต่เราจำกัดเวลานะก็คือจำกัดเวลาเช่าของเทปนี้ ก็คือเราให้เช่าได้เนี่ยอยู่ได้ไม่เกิน สิ้นเดือนกรกฎาคมอ่าก็คือสิ้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยให้เช่าอยู่ได้ผืนละ หนึ่งพัน บาท อ่าเป็นหูนำฤกษ์ที่ให้เช่าได้อยู่ผืนละ
อืม
หนึ่งพัน บาทเท่านั้น
ผืนละหนึ่งพันนะคะ
อ่าแต่ถ้าหลังเดือนกรกฎาคมไปแล้วก็แน่นอนผืนละ สองพัน บาท อ่าก็คือนับวันที่หนึ่งสิงหาคมก็ผืนละ สองพัน บาทเลยถ้ายังมีนะอ่าถ้ายังมีเพราะฮูเนี่ยทำแค่ หนึ่งพัน ผืน
อืม
โดยปกติเราจะทำแค่ หนึ่งพัน ผืนเท่านั้น
ค่ะ
อ่าวันนี้ก็ใครที่ อ่าคิดว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหากับพลังงานฮวงจุ้ย
อืม
มีปัญหากับอาชีพมีปัญหากับสุขภาพหรือมีปัญหาที่เกิดขึ้นมากับตัวเองในระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมาแบบหาทางแก้ไม่ได้เนี่ยเราแนะนำว่าให้บูชาฮูนี้ติดตัวไว้ และจะช่วยได้อยู่รอดปลอดภัยแน่นอน อ่าในวันนี้ก็คงจะเท่านี้ก่อน อ่าเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้นี่เราไม่อยากจัดอะไรมากเพราะอัดมากไปเดี๋ยวก็แย่งกันอีกอ่ายังไงก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เทปหน้า
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ